ว่าอีกหนึ่งร้อยเมตรนะคะ จะถึงกระท่อมจริงๆค่ะ และแล้วเราก็ได้มาเยี่ยมค่ะ จอมปลวกที่กระท่อมละสังขารบ้านรุนนะคะ ไม่เคยเข้ามาเลยค่ะ มาทีไรไม่เคยมาตรงนี้นะคะ วันนี้ได้มา ตรงจุดจอมปลวกนะคะ จะขอโชคขอลาภ คุณครูไหว้ตรงนี้ก่อน
นี้ก็จะมีภาพ หลวงปู่กำลังนั่งอยู่ในทุ่งนานะคะ
อืม
นี่ก็จะมีคำหลวงปู่สวงนะคะ ลูกเดิดเบนบาท ปะเตียกบางปะโอนเควียลกระใบ เธอจังหันปะเกียนลูก คำแปลก็คือ พระเดินบิณฑบาต พบเจอญาติโยม กำลังเลี้ยงควายได้ทำจังหันถวายพระ ตอนนี้แม่ลีก็กำลังส่องเลขจอมปลวกอยู่นะคะ สายมีความเชี่ยวชาญด้านตัวเลขมากนะ
<laughs> เชี่ยวชาญ
เห็นอะไรเป็นตัวเลขไปหมดนะ
แต่ว่าเย็นแล้วมันไม่ค่อยเห็นนะคะ มืด <laughs> เหมือน
อ่า ให้ดูเอาเองนะคะ
ให้ดูเอาเองนะคะ
เราก็ไม่สามารถบอกได้นะคะ
ค่ะ
ส่องดูเอาเองนะคะ
นี่ขึ้นงุยๆนี่ โอ้ยุงเยอะ นี่ค่ะ นี่ วันนี้แม่ลีมาไหว้หลวงปู่กลางแจ้งนะคะ มาแก้บนค่ะ